สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์ยังคงอยู่กับอาจารย์มานิต นิเวศน์ศิลป์ต่อเนื่องอีกหนึ่งวันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้อาจารย์ได้วาดภาพบาตรพระให้พวกเราได้ชมกันไปแล้วนะคะส่วนวันนี้อาจารย์ก็จะวาดภาชนะที่เราเอาไว้ใส่อาหารเพื่อตักบาตรให้พวกเราได้ชมค่ะอาจารย์คะทั้งบาตรแล้วก็ภาชนะขันเนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีโครงสร้างเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้จะเขียนให้แตกต่างตรงที่ว่ามีทัพพีลอยได้นะครับ
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเราจะมีมือจับแต่วันนี้เราจะไม่มีมือนะครับให้ความรู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวครับ
ค่ะเหมือนกับว่าให้คนดูเนี่ยได้คิดตามไปด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ได้ทำงานให้พวกเราได้ชมกันเลยนะคะเชิญค่ะ
คิดตามไปด้วยครับ
ลักษณะของภาพที่วาดในวันนี้จะคล้ายกับเมื่อวาน ซึ่งอาจารย์มานิตใช้ดินสอร่างสัดส่วนทรงกลมของขันตักบาตร โต๊ะที่มีผ้าคลุม และทัพพีที่ลอยอยู่ จากนั้นจึงเริ่มลงสีบริเวณ background ด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก โดยใช้สีโทนเขียวแทนสีของบรรยากาศ และยังเติมสีคู่ตรงข้ามสีชมพูเข้าไปด้วยเล็กน้อย ส่วนผ้าคลุมโต๊ะสีขาว อาจารย์มานิตกลับเลือกใช้สีน้ำเงินบางๆ โดยลงน้ำหนักสีให้เข้มขึ้นบริเวณรอยยับของผ้า ด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก เพื่อให้ขอบของสีน้ำเงินซึ่งเป็นเงาตัดกันมากจนเกินไป จากนั้นอาจารย์มานิตหันไปลงสีที่ตัวขัน โดยลงสีพื้นด้วยสีฟ้าอ่อน
ที่จริงแล้วภาพเขียนกับภาพภาพวาดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแต่ว่าทุกคนยอมรับว่าทุกคนมองมองปั๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความใสความสว่าง นะครับด้วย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 สีน้ำเงินนะครับถ้าเราใช้สีเทาสีอะไรมันไม่สวยมันจะดูมันจะดู ทึบ
นอกจากจะลงสีน้ำเงินที่ขันแล้ว อาจารย์มานิตยังเติมสีส้มอมเหลืองอ่อนๆ ลงที่ผิวขันด้านนอก และขอบขันด้านใน เพื่อแทนค่าของแสงและสร้างจุดสนใจ
ผมจะใช้สีส้มเพื่อเพื่อให้เกิดภาพที่มันมีชีวิตชีวานะครับเพราะภาพถ้าเกิดเราใช้สีน้ำเงินสีเดียวเนี่ยมันจะดูจืดสีส้มมันเกิดมันเป็นสีตรงข้ามของสีน้ำเงินแต่ถ้าเราใช้ปริมาณน้อยๆหรือใช้บางๆมันทำให้ภาพมีชีวิตนะครับ
สำหรับลวดลายบนผิวขันที่นูนขึ้นมา อาจารย์มานิตก็ใช้สีน้ำเงินลงน้ำหนักให้เกิดเป็นลวดลาย ด้วยการใช้ปลายพู่กันตวัดให้เกิดเป็นเส้นโค้งงอหลายๆเส้นประกอบกัน ทั้งบริเวณตัวขันและขอบขัน แต่จะไม่ลงให้เห็นเป็นลายที่ชัดเจนเหมือนจริงค่ะ
ภาพลักษณะนี้เราดูจาก องค์ประกอบทั้งหมดนะครับถ้าเกิดเราไปเขียนละเอียดเนี่ยมันจะไม่สวยมันจะดูแข็ง ดูจาก background ดูจากรวมภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับเพราะเราเอาแค่ feeling การเขียนภาพไม่จำเป็นต้องละเอียดนะครับเราแค่ feeling แค่น้ำหนักแสงเงาก็พอละ
หลังจากเติมลวดลายให้ขันแล้ว อาจารย์มานิตก็หันมาลงสีทัพพี โดยเริ่มลงสีส้มอมเหลืองก่อนตรงบริเวณปลายด้าม ส่วนที่ถูกแสงกระทบ และขอบด้านในตัวทัพพี แล้วจึงใช้สีน้ำเงินลงในส่วนที่ไม่ถูกแสง พร้อมทั้งเพิ่มลวดลายตรงปลายด้ามทัพพี ด้วยความอ่อนช้อย และตัดเส้นเพื่อทำให้ทัพพีที่อาจารย์มานิตตั้งใจทำให้ลอยอยู่ดูโดดเด่นขึ้น
การทำบุญตักบาตรหมายถึงว่าการ การไปสู่สวรรค์ทัพพีอาจจะลอยให้คนคิดว่าทัพพีอาจจะมีการตักข้าวแล้วก็ใส่บาตรพระ แล้วแต่คนคิดนะครับถ้าเราเขียนมือจับลงไปมันก็ธรรมดาไปนะครับ
ในขั้นตอนสุดท้ายอาจารย์มานิตเก็บรายละเอียดโดยการแต้มสีน้ำเงินเพิ่มตรงบริเวณที่นูนขึ้นมา เติมสีแบล็กกราวให้เข้มขึ้นตรงบริเวณที่ติดกับขอบขัน นอกจากนี้ยังเติมลวดลายให้ผ้าปูโต๊ะด้วยการจิ้มปลายพู่กันให้คล้ายกับการทิ้งรอยทีแปรงจนทั่ว และทำเงาตรงบริเวณก้นขันเพิ่มเติม
เอาละค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์มานิตนำเสนอภาพในแนวตั้ง แล้วถ้าเราทำในแนวนอนจะได้ไหมคะอาจารย์
คือถ้าเป็นภาพแนวนอนจะไม่สวยเพราะว่าภาพจะเล็กแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันที่เราต้องการเป็นแนวตั้งเพราะต้องการขยายใหญ่แล้วก็มีโชว์ในเรื่องของรอยยับของของผ้าแล้วก็โชว์ให้เห็นไอ้ช้อนที่มันลอยขึ้นมาครับ
อืมค่ะต้องให้มีความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ทั้งภาพที่จะนำเสนอแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการวาดด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่
และวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มานิตเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ